ครูเบียร์เดี๋ยวมีแจกได้นะฮะกาแฟ เอ็น บี
แต่
กาแฟสาวหน่อยเขากาแฟเสด็จเนาะ
พี่บอลอีก็เอา
อันนี้เป็น
มีกาแฟเอ็นบี
กาแฟมาให้น้องด้วย
กาแฟดี
ครับ แต่ว่าผู้สนับสนุนวงเฮ้ากับเพิ่นแล้ว
เพิ่นเบิกอยู่ห่างเพื่อน
ปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณสมโอทีชีวิตโอเลยผลการที่แจกของฟรีเลย
มีเสาหยังขึ้นมากลางเวทีพี่น้องนี่
พร้อมสีแจกแล้ว
สบู่อิงออน นะฮะแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟไลน์
ไวไล
แล้วก็วิวเห็นว่าเนี่ย
วิวนี่เห็นยัง
แอปซีรีส์
บอล
แอปซีรีส์
แอปเบิ้ง
เบิ่งได้ทั้งเกาหลี
โหลดโหลดได้
น้องกำลังขึ้นเช็คเช้า
เบิ่งได้ทั้งไทย ทั้งอีสานแปลอีสานก็มี
เอ่อ
เป็นเป็นแอปเดียวที่แปลเป็นภาษาอีสานผู้ใดอยากเบิ้งซีรีส์เกาหลีแล้วอยากเบิ้งแบบเข้าใจนี่โหลดแอปนี่ไปเบิ้งมีทั้งภาษาไทยภาษาอีสานก็จะแปลไปให้เรียบร้อยแล้ว
พูดว่ามันแปลได้ภาค
เออภาค
แต่ภาคเลยเด้
ภาคนี่ภาคมันจบนะ
เฮ้ยมึงจะไปใส่มือนี่
เด้
เออ
โอ้ยพระเอกกับได้อีกโยกันนี่ไปได้เอา
กาแฟ ห่อนี่ไม่ได้สีได้เด้อเส้นมีอะไรเส้นอุ๋งอิงพร้อม
โอ้ พิเศษนะตัวนี้
คนเขามาหลายแล้ว
แมน เอาว่า
เอาจ้า
เอาแล้วก็แจก
เอากาแฟพอนี่นี่เอามาแจกหรือว่ามาขาย
บ่ได้เอามาขาย
เอามาแจก
เอามาให้พี่น้องซื้อ
เอาเป็นตัวอย่างมาอธิบายพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่
อยู่ทางติ๊กต็อก พูดอยู่ทางไลน์
เช็ด
ขายไปแล้วมาวันนี้มีเงินสนิทขายไปแล้วสุดยอด
เอาเมื่อไหร่ติเพิ่นเอามาหลายปานใด
จริง ฮะ
เอามาหลายปานใด
สิบห่อจ้ะ
สี่ร้อยห่อ
โอ้ยเอามาสี่ร้อยไปเลย
โอ้ยเอามาหน่อยพ่อ
หน่อยพูด
เอาเพิ่นบ่ได้ขายออกกำไรกาแฟเอ็นบีเพิ่นเอาบ่กาแฟฟิตเนสไหมบ่ขายเอากำไรขายเอากล้ามหรือเปล่า
เอาว่าขายเอากันได้สิขายเอาอย่างล่ะหัวหน้า
ขายเอากล้ามหัวหน้า
ก็จะว่ากาแฟฟิตเนสกาแฟเฮ็ดเอากล้ามโอ้ย
โอ้
โอ้มันเป็นกาแฟอย่างกระลูก
เป็นกาแฟพิษ
กาแฟกินได้จ้ะ
โอ้ย
เออลงของไหนมาโป๊ะโป๊ะ
อันตุกเจ๊มันซ้ำกัน
มันเป็นกาแฟ
มันแสบคนละอย่างกับกาแฟเสด็จ
ครับ
อันนี้ส่วนมากอาจจะเหมาะกับท่านหญิงเพราะรสชาติคล้ายๆโกปิโก้
โอ้
เออ
มีรสกลมกล่อมด้วย
เดี๋ยวพอยุทธถามไม่ลูก
หอมหวานทานง่าย
ถามไม่กาแฟอหย่างลุงอิงตอบว่าน้องอิงตอบว่ากาแฟสีได้จากมาสั่น กูก็ไปบ่เป็นเลย
เอาทางอาจารย์ทั้งก่อน
เอาเอาเจ็ดเก้า คนงามพี่ปองจองเจ้า มันเงาก็คอยปกป้องหอใจ เดินตามเจ้าหันมาทำไม ดวงใจเหมือนดังดวงมีขีดเชือกตากลมเจ้าคงเหมือนดังคงมี สบตาเหมือนดังภาพผิดฟังเลือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแดงน้องเกลือ บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนของเจ้า ได้หรือไม่แค่น้องถึงเรือนก็คง โดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เจอ เห็นเธอไม่กล้าพูดจาสักที คุณพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเทียนน้องคงจะควงน้องก่อน พี่จอดเหมือนคนจอดจากลาง หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง ท้องจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวใช่หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจ
พี่ดาวัน
น้องคงไม่มี
ไม่
เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเห็นเธอไม่กล้าพูดจาสักที คุณพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเทียนน้องคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดลางมาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย กาแฟจากกาแฟกาแฟตอนนี้ก็เป็นกาแฟอุ๋งอิงนะครับ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง
กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง เอ็น บี
อ่ะ ฮะ
สำหรับผู้ใดมีเงินก็ซื้อเพราะอะไรเด้อบ่ได้เด้อมันเบิดแล้ว
เอา
แต่มันซื้อได้อยู่เพิ่นกำลังเสียวมาอีก
ก็เอามาแล้ววันนี้หมดแล้วหมดเลยสี่ร้อยชุดนี้หมดแล้วทาง
เบิดแล้ว สี่ร้อยชุดนี่หมดแล้ว
ที่กำลังดูทางไลฟ์นะ
เออ
เว้าเรื่องของฟรีเนาะผู้ใดก็มักคักแล้วบ่มักบ่เอาตั้งแต่ผ้าผ้าปะ
เออ ว่า
เอาอันนี้เพิ่นมาถามซื้อแล้วได้ดิแต่ว่าหาขายบ่ได้เพราะว่ามาไว้สำหรับแจก
เออ ครู ครูเบียร์บอกว่าชุดนี้เป็นชุดแจกว่างั้นเออ
เออ เอามีเงินก็ซื้อบ่ได้เพราะว่าชุดนี้มันสำหรับแจก
แต่ว่า กาแฟเสร็จแล้วเขาขาย
เอาพ่อโจมาเสียหน่อยสิของพ่อโจกับน้องอุ๋งอิงเอาระวังผู้ใดสิโชคดีได้ของอุ๋งอิงกับของพ่อโจเอา
เอา
ได้ละเจ้าของผลิตภัณฑ์เป็นชื่อเสละครูเบียร์อยู่ไหนล่ะเมื่อกี้เนี่ย
อ่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ผู้เบียร์อยู่ไหน
เอาครูเบียร์เชิญนะคะเชิญครูเบียร์ครูบิ๊กนะคะ
เออเจ้าของผลิตภัณฑ์มีแจกด้วยนะฮะ
อ่าโอ้มาแล้วมาแล้วกำลังหอบมาหลายเลยบาทนี้
มา พี่น้องอยู่ภายรอบนอกซื้อมาซื้อตัวเด้อเพิ่นกำลังสิแจก
พี่น้องขาซื้อบัตรมือนี่ผมว่าชันสบู่อีงอนเขามีแจกบ่มือนี่
นี่แจกคือเขาละ
เออพี่น้องได้สบู่อีงอนไปแล้ว เออ
วันนี้ไม่วันนี้
วันนี้ไม่มีหมดโปร
เอาคนละดิ
แต่มาสมโอที่เขามีแจกคือเก่า
ผมมีแจกคือเขา
เออเดี๋ยวเจ้าน้อยพุ่นสิแจก
อันนี้เจ้าของผลิตภัณฑ์มาเองนะฮะ เอ็น บี เดี๋ยวคนจะเป็นผู้แจกนะเขาเอาผู้เบียร์จะแจกเลยนะจ๊ะให้ใครก็ให้เลย
แต่ว่าจะมีพิเศษอยู่สองซองก็คือของลายเซ็นของอุ๋งอิงกับของโคโจ
กันอยู่เลยนะ
วายทำไมเป็น
มันต้องคบกันสิ
ครับ เชิญเชิญครูเบียร์ขึ้นเวทีได้เลยนะคะ เชิญมาตรงเวทีได้เลยค่ะโชว์ความสวยหน่อยค่ะ มายืมเก้าอี้จังหวัดเลยค่ะ
กองอีบอมี่เอาโต๊ะก็ได้
แก
สมสมสมเกาหลีแจกยังวันนี้สมโอที
อีกหน่อย
ยังยัง
สักครู่ค่ะอีกสักครู่
วันนี้เราก็นะครับจากผู้สนับสนุนสมโอทีชีวิตโอเลยนะฮะเราก็มีแจกเหมือนกัน
มาแล้วตุ๊กตามาแล้ว
ขอทางเก้าอี้เลยครับ
อีหลาอีหลาเบิ้งอีแม่เราเอาตุ๊กตามาฝากคน นั่งเอาตุ๊กตาสักคนหนึ่ง
ที่ที่บอส วันนี้ครูเบียร์กับนะฮะเนเงินนะฮะพี่เนเงินก็มา เจ้าของผลิตภัณฑ์ นะครับเพราะเนี่ยนี่เพื่อปีนาเพิ่น ไอเป็นผู้สนับสนุนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ
นี่สปอนเซอร์ใหญ่ใจสปอนอุ้ยข้อสวรรค์เกือบแถวนี่
ไม่ยัง
เกือบไม่ว่าเป็นตะกินแซ่บแท้
โอ้ย
โอ้ เออมาสีเขียว
ยายยังเก็บอยู่เลย
อ่า
เออเขียนไปเลยตัวใหญ่
ให้ด้านหน้าเวที
ทิ้งสดๆเลยพี่เบียร์
ฉีกได้ค่ะได้
อันนี้เป็นของอันนี้เป็นของเก็บ
หนูนั่งไม่ทัน
ไม่มีใครกล้าขี่กับสองซองนี้
เพราะอะไรครับ
ที่แน่นอนเส้นไปแล้ว
สามนาทีครับอยู่ที่พิกษิตนะครับพิกซีพิกษิต
อ่ะพี่น้องมาเลยไปให้แจกอีกทองลูกนี้แล้วเนี่ย
โอ้ย มันเป็นแบบไหนเป็นแบบซอง
ไหนไหน
เป็นซองเล็กข้างในนะคะ
เล็กแต่
เอาอย่างนี้แจกแจกไปคนละซองละซองดีกว่าสมมตินะคุณเบียร์เนาะ
อ่าสำหรับท่านใดที่เดินมาก่อนนะจะได้แต่เฉพาะซองนะคะ
ลองพี่ถ้าสนใจคุณเบียร์ได้เอาสั่งได้ที่ไหน
สั่งได้ใน TikTok ได้เลยค่ะ
สั่งที่ TikTok
อ่า TikTok ช่องน้องได้เพราะมีตะกร้าในช่องน้องแล้วก็ TikTok คุณเบียร์มี
วันนี้ออกกี่ตะกร้าแล้วครับวันนี้
วันนี้ของน้องทำแต่ สี่ร้อย ออเดอร์ค่ะ
วันนี้ สี่ร้อย ออเดอร์ไปแล้วน้องลุงหญิง
โอ้ยหนึ่งไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ
แยกเลยค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นมาไปทุกสถิติ ปกติกาแฟเอ็นบีขายสิบห้าตะกร้าตะกร้าละสี่สิบออเดอร์ยี่สิบสี่สิบออเดอร์
ครับ
อุ๋งอิงไปสามสิบตะกร้าเลยทำลายสถิติ
หมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยง
วันนี้มาสี่ร้อย สี่ร้อยหมดหมดไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
อุ๋งอิงพอจูเมียนเอาไปได้ละเข้าเดียว จังครับ
โอ้เดี๋ยว
ป้าอันนี้ไปยังผู้ใหญ่ไปยังนี่ มาอันนี้ไปบ่เป็นไปไฟ
อ่ะคราวนี้จะเป็นพิเศษน้องน้องอุ๋งอิงจากกับของพ่อโจจะแจกนะครับ
อันนี้เห็นไหมป้ายเนี่ยป้ายด้วยใจจริงๆนะนี่เห็นไหม
บ้านฮัก
บ้านฮักฟ้าใสหัวใจ
อันนี้ก่อนอันมาไล่มาไล่ไงไงหรอกก่อน โอ้โหบ่ธรรมดา
จ่ายตังค์ไปแล้วนะครับสองร้อย
เพราะว่าอันไฟพอดีระวังเงินไปเฮ็ดซื้อไฟได้อยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นพร้อมใช้เป็นมาไล่เพิ่นว่า
จ่ายตังค์กับพ่อโจ
เออเพิ่นเอาสีทานไฟเขียนใส่ไฟ สุดยอด
พ่อโจ
นะครับเดี๋ยวของพ่อโจกับอุ๋งอิง
เจ้าจะลืมกาแฟไอ้เพนเด้อเพนจ่ายเป็นว่างั้น เออ
พอดีเด้อพอเด้อเออเอา
ค่าเตะพิเศษเลย เอามีได้ลายเส้นพระโจพร้อมเจ้า ได้ลายเส้นหัวหน้าคอยพร้อม
ใช่แล้วใช่แล้วเออเขียนให้แล้ว พี่น้องมือนี้มา
อ๋อมีสบู่สมุนไพรอิงออนแจกในช่วงนี้ด้วยนะครับ
เอามาเลยจ้าสบู่
น้ำฟองเยอะหอมสดชื่นเอาฝากให้ครูเบียร์
จะเรียกว่าแจกเอาละฮะเอาซ่องปลาไปเร็วซ่องปลาเร็ว
โอ้ย
เออ
ก็ป้าป้ายืนซื้ออยู่นี่แตกนี้เบิด
ผมกำลังหลังมากพอดีเอาพอดีครับที่บ้านขอบตาดำ
เอาแจกไป
เราไป
แจกไปคนละคนละคนละก้อน อันนี้เป็นก้อนทดลองนะครับปกติราคาอยู่ที่ก้อนละสามสิบเจ็ดบาทสามสิบเจ็ดบาทก็ยังอันอันเวอร์ก้อนซ้ำสองกระปั่นเลย
เออ
แต่ว่าถูได้เป็นสองเหรียญบาท
สองเหรียญ
ก้อนหนึ่งสามสิบเจ็ดบาท
แต่ปกติแล้วสบู่อีออนของเราก็ขายดีจำหน่ายดีอยู่แล้ว
แมนครับ
เพิ่นกับเขามาสนับสนุนที่งานสาวหน่อยนี่คือการสมนาคุณเนี่ย
แมน
เออให้กำไรขึ้นกำไรอีกครับพี่น้อง
ครับ
เออ
อันว่าแมนว่าสามสิบเจ็ดบาทก้อนซับพลอดคือเนี่ยว่าแมนนี่เป็นอันนี้เป็นเป็นสินค้าทดลอง
สินค้าตัวอย่าง
สินค้าทดลอง
การมาแจก
ก้อนนึงใส่ได้ยึดเป็นเดือนเลยครับพี่น้องครับ
คุณได้นาสีแหล่นาสีคำเนี่ยใส่สบู่อิงออนเด้อ
สบู่อิงอ่อนนี่เห็นว่าคอยใส่แต่เท้าเลยเนี่ย
เนี่ยเออหาได้ทีนี่
แมน
โอ้ย
ปกติเราไปแล้วก็นี้
ปกติแล้วแหละก็นี่
ยังแต่ไม่ได้กินไป
นี่อันนี้ต้องของโอ้อุ้งหญิง
ของอุ้งหญิงแล้วเดี๋ยวจะมากันให้ลา
เอาเพื่อนเราบอกผู้เบียร์กับแม่เฮา
แค่เปิดอ่ะก็ขายดีขายดีเลย
เมื่อนามาสนับสนุนที่สาวหน่อยแพ้เลยเนาะเอาไปน้ำกันแจกซุมือไปรถ แมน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 
มีแต่ปัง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 อย่างเดียวมาไปน้ำกัน เอากาแฟครับผู้ใดได้กาแฟไปแล้วรับกาแฟกับสบู่ยอนไปแล้วเอาสบู่ยอนไปส่งใส่กาแฟเฮงกระแส มันส่งใส่กันไม่ได้กิน โอ้ว่ามันกินใส่กันได้เนาะ เอาเด้อบัดนี้มาตั้งอกตั้งใจบัดนี้
กูเบียร์เอาสักเพลงไหม
เอาสิ
สักนิดหนึ่งเอาพี่อุ๋งอิงมาพี่กูเบียร์จะร้องจะเต้นพอแล้ว
เอา คลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้แหละครับ
ผมเองเป็นผู้ร้องผู้เบียร์ผู้เต้น
ขอบคุณหลายๆติดตามรับชม
เดี๋ยวมีพระ
ช่องเดช ชาแนลช่างเดช
มีพระเอกรีวิวให้ด้วย
ชาแนลนะครับพี่น้องโอ้
อาจารย์
เสียงดัง
ขอเอาปาก เดี๋ยว